ทำไมมันแหลกคู่เลยวะ โอเคครับขอกราบสวัสดีครับทุกท่านนะครับอยู่กับผมICalOSzซึ่งวันนี้เราอยู่กับเกม
ให้กูพูดเหรอ
เออ
โยมเกม FR Legends ครับ
วันนี้เราอยู่กับ
เอาสิจากช่องพานุวัฒน์ลงไปจากใน TikTok นะ ผมไม่ได้ทำ YouTube เหมือนเพื่อนเพราะว่าผมจะทำยังไง แล้วก็ โอเคโอเคก็มาเล่นมาสีมันดีกว่า
อ่ะมาเรามาเป่ายิงฉุบกันดีกว่าว่าใครจะได้เป็น
มึงจะเป่ายังไง
ดูนิ้วตัวละครนี้ว่ามีกี่นิ้ว เอาดิ
เดี๋ยว
มีกี่นิ้วดูเอา
มันมีอยู่สองนิ้วเนี่ยนิ้วโป้งกับมือสี่นิ้วที่ติดกันอยู่เนี่ย
โอเคเองเป็นออม
ไอ้ยี่กูเลีย กู
กระเป๋ายิงฉุบ
จะเลียไข่อย่างนี้เหรอ
คลิปมา
มึงให้คนโรคจิตมาไล่ตามนะ แต่สภาพเราเราไม่ได้ขับได้
อะไรอะไรอะไรมากระโดดมาเมื่อกี้มา
สภาพรถมึงไปสมควรที่จะขับได้แล้วเพื่อนว่า
แล้วดูท่อดิ
อาโรนโรน
โอ้ย โอ้ยเชียร์ดิ ออมมึงไปทำลิซ่าไหนให้มันหล่นลงไปได้ปะ
เบรกไม่อยู่ไม่ได้อัพเบรกนะอัพเบรกแล้ว
ตอนนี้ล้อยังดีอยู่นะฮะ เออ
เบรกของเราเป็นเบรกสีเทาตอนแรกมาเปลี่ยนสีแดงมาสี
ตูดก็แค่ กูเหยียบหมาตายอีกแล้วกูเหยียบหมาตายอีกแล้ว
สองเก้าสองห้าถ้าจำไม่ผิดนะ
งี้
สองเก้าสองห้าถ้าจำไม่ผิด ใช่
พี่ผ่านนะ อย่าเพิ่ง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 
พี่โดนหน่อย จับหน่อย
อย่าเพิ่ง
ไป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไป เรียบร้อย
อย่าเพิ่งเดี๋ยวโอ้โหแล้ว
ผีเป็นคนขับเลย ตกแบบ ไอ้เหี้ยน่าว่ามึงโลกติดตามกูแล้วอ่ะ
ออกมาสิเจ้า
ไม่ทำจ้ะ
อย่าเพิ่ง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 อันนี้อันนี้
ตอนแรกก็
โอเคโดนแล้วโดนแล้วเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยขัดตอนหลุด
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ไม่กูสี่ดาสดิที
เชี่ยเชี่ยไปเร็วไป
ไม่เอาเพื่อนกูหายเอา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อีหนู อีหนู
เหี้ย
อี อ้า
ร้องกี้ว่ามึงอยู่แถวนี้แต่เอ้ย
กูตกแมปไปแล้ว โอ
รถกูดิฟไม่หยุดเลย้ว่ะอ้าววันนี้เพื่อนอีดัก อุ้ยเหี้ย ไอ้กูเป็นไม่ใช่เหรอ
อ่ะกูเป็นไม่ใช่เหรอเออมึงเป็นนี่หว่า
เป็น
ลืมลืมลืม
อีดัก
มันไปทำอะไรตรงนู้นเลย
หรืออ้อมครับอ้อม อ้อมโลกนิดหน่อยครับไม่มีอะไรหรอกโอ้ยเหี้ยตกแบบแน่ ตกแบบแบบ
เห็นแมปแรกคืออะไร เอพิกดิฟทีม ฮีนูบเลฟเกม
มึงพยายามใส่เกียร์เลี้ยแบบขั้นสูงกูหน่อยนะ
แต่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 ละคนแม่งรถแม่งไม่ค่อยสมประกอบกันหมดเลยวะ
โพสมองมันไม่สมประกอบ
อุ้ยมีคนจอยเกม
โคซีด มาเซ็กกับไอบอ
จะเรื่องไงอ่ะช่วงนี้ช่วงทุกเพศทุกวัยนะเว้ย
ไอวีบอไอไอบอไอบอไอ ไอบอไอ ตกแบบแน่ๆกู ไอ้เยอะวันนี้เพื่อน มันชนหลังมึงแล้ว
อะไร ดูท่อดิ เบรกไฟไหม้
พ่อด้วย
ท่อน่าเกลียดมากเลยรถกู
ก็ไอ้ โอ้ยชน
โอ้ย
เหี้ย ก็ตรงนี้กันชนกูไปอยู่นู่นน่ะ
โอ้โห
นี่แฉรถมึงอยู่ข้างหลัง
กูอยู่ข้างบนนี้
ไป ไอ้ยิสไป
ไม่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 
ขอจับ เขาเรียกใครหน่อย ไหนเรียกใคร เขาเรียกใคร
Nope, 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 nope.
อ้าวไอ้เหี้ยลงข้างไอ้สัตว์
เงี้ยว
ลงด้านข้าง เมียวแล้วก็หายไปเลย
กูเครียด
คือมันจำเลขได้
เออสองเก้าสองห้า
เหยียบหมาตายหนึ่งตัว เสียงเราเบาไปเปล่าอยากรู้เอ้า
เอ้ากูหล่นลอก โอ้แม่งมาดักข้างในเลยนี่หว่า
รถกูล้อเอารถกูล้อฟรีทิ้งเยอะจังวะ
ไง มึงอยู่ไหนเนี่ย
จับใครหน่อย
ออกไปดิ
เลยนิดนึงไงจ๊ะ
ออกไปดิ โอ้
อีจะสิบนาทีแล้วน่ะจะสิบนาทีเออจะสิบนาทียังวะเงียวเงียว ไม่มีทางรอดเลย
ตอนนี้ผมยังรอดอยู่ฮะ
ไอ้กา
มันพุ่งมาแน่
ไอ้การโหยก็ทุเรศเลยอ่ะมันบักเกมที่โคตรเหี้ยเลยเว้ยหล่นอีกแล้ว หล่นไป เอ็ม อี ดับเบิลยู เงี้ยเหรอใครสนใครแคร์ แล้วมันก็ติดไป อ่าโรนนะสวัสดีครับ
แม่งดักหน้าเลย
ออกมายัง
ไม่ออกเว้ย
โอเค เงี้ยวสวัสดีครับ
เป็นบั๊กเกมที่กระจอกว่ะ เสียงเสียงอะไรวะตื่นตื่นตื่น
โอ้โห เออดีอยู่ข้างๆ
ตื่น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 
ตอนนี้ตาฟอด้านหลังแล้วไม่โง่มากเลยเพราะขาซ้ายเราปืน
ผมยังรอดได้นานที่สุดอยู่นะ
อาโรน สัมผัสที่ถูกร้อย
กูจะเย็ดตูดมึง
เฮีย น่ากลัว
น่ากลัว แค่เสียงหัวเราะไม่ก็ไว้ใจไม่ได้
สัมผัสด้านหลัง
ทัช
มันจะเรียน
ออมออมทัชแล้วท้อง
ทัด สัมผัส ทัดแล้วท้อง สัมผัสแล้วท้องกันเลย ที่กูเห็นมึงลอยกู มาอย่างวะ แต่ว่าเย้ยชนชนชนเลยสัตว์ มาหายแล้วอยู่ไหนวะ อยู่ไหนโอ๊ย โอ๊ย ชอบกลัวทุกอันเลยวะไอ้เหี้ย
ตาถั่วมาก
เออเหี้ย
อะไรมันลอยขึ้นมา
เหี้ยเสียวตอนลักที่หายเลย
ไม่ต้องกลัว
พวกมึงตาย ดูดิ
โอ้ยมันหลอดแดงแล้วหลอดแดงแล้วหลอดแดงแล้ว เสียงหัวเราะ
เชื่อโอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว part ที่แล้วยังบอกว่าตัวเองดีอยู่เลย
รอดแล้ว โอ้ยเราจะขึ้นข้างบน
เดี๋ยวกูจะเหินฟ้าให้มึงดู
อยาก กูกล้องส่องดูมึงอยู่ อารอน เอาฟัก เอาเหี้ย เงา
กูรออยู่
อ่ะรอกูอยู่ไหนวะ อารอน
อ้ายเหรอ
สมอง ไอรับความจริง ไอรับไม่ได้เลยไอรับความจริงไม่ได้วะ
ไอ้รับความจริงไม่ได้
ไอรับความจริงไม่ได้
ลิขสิทธิ์แดกเมียง
ขอให้มึงตก คือรอดูคอมกูรอดูนี่อยู่ กูรอดูข้อความว่ามึงจะไอเนี่ยไอแชทเล็บเกมอะไรเงี้ยว่า
ได้เดี๋ยวกูจะพุ่งไปหามึงเอง
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วแม่งตกแบบไอ้เหี้ย
โอเคครับเอาเป็นว่าคลิปนี้เราจะไม่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนี้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามที่ช่องออมสินด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้
ครับเอาครับ
โอเคอัดมากี่เทคแล้ว
เหี้ยรอบที่สิบ
<laughs> โอเคครับไปละบายบาย